สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเจอกันในรายวิชาตารางงานคำนวณ อ่ะ อย่างแรกเราก็เข้าไปเลยลูกใน Google Classroom นะ กดเข้าไปใน Google Classroom อ่ะ เสร็จแล้วเข้าไปในรายวิชาตัวเอง ตารางงานคำนวณกดเข้าไปนะลูก อ่ะ เสร็จแล้วหนูกดไปที่ใบงานที่ เจ็ด สอบปลายภาคนะลูก สอบปลายภาค กดเข้าไปเลย อ่ะ การสอบปลายภาค เสร็จแล้วหนูกดไปที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนนะลูก ไฟล์นี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำในใบงานนี้ อ่ะ กดเข้าไป อ่ะ อันนี้คือแบบฟอร์มที่ครูจะให้มา อ่ะ โดยวันนี้ที่ครูจะสอนก็คือจะเป็นเรื่องการคำนวณด้วยฟังก์ชันสำเร็จรูป ก็คือใน Excel เนี่ยลูกเขาจะมีฟังก์ชันเนี่ยมาให้เราอยู่แล้ว คือเป็นสูตรสำเร็จรูปเลย เราก็แค่เลือกมาปุ๊บ มาแล้วมาคำนวณมันก็จะได้คำตอบ อย่างเช่น sum ก็คือ sum sum คือการหาผลรวม max หาข้อมูลมากที่สุด min หาข้อมูลน้อยที่สุด average หาค่าเฉลี่ย เขานับจำนวน rank เรียงลำดับตัวเลข last หาค่ามากที่สุดลำดับ สอง หรือลำดับ สอง ก็คือไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆนะลูก small คือหาค่าน้อยที่สุด ลำดับ สอง สาม สี่ ไล่ขึ้นไป อ่า อันนี้จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นใบงานก็คือจะเป็นการตัดเกรด หน้าที่ สอง ก็จะเป็นเฉลยว่าตัวเลขมีอะไรใส่มั่ง แต่ว่าครูไม่ได้ให้พิมพ์ตามนะลูก ย้ำไม่ได้ให้พิมพ์ตาม ต้องคำนวณตามฟังก์ชันที่ครูเออเฉลยมาให้ด้านล่างเห็นไหม จะมีเฉลยมาให้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะ หนูก็กดไปที่งานของคุณ ย้ำนะต้องกดไปที่งานของคุณนะลูก แล้วกดตรงนี้ อ่ะ กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมด้านบนเหมือนเดิม กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมด้านบน กดเข้าไปนะลูก อ่า พอเสร็จแล้วก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ ให้เราแก้ไขแล้วก็คำนวณได้เลย วิธีการทำอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องทำให้เหมือนตัวอย่างที่ครูแนบมาเลยก็คืออันแรกเลยก็เขาเรียกว่าประสานเซลล์และจัดกึ่งกลางก่อน พอหนูคุมสีฟ้าก่อนนะ หนูคุมสีฟ้าก่อน เสร็จแล้วหนูเลือกไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ ประสานเซลล์ตัวนี้ เขาเรียกว่าการประสานเซลล์ กดเลย พอกดปุ๊บจัดกึ่งกลาง กดเครื่องหมายถูกแล้วก็จัดกึ่งกลางนะลูก นี่ อันนี้เราก็ทำทุกบรรทัดเลยนะ ทำ ทำทุกบรรทัดเลย เสร็จแล้วชื่อใส่ชื่อครูผู้สอนไว้ก่อน ครูอะไร ครูประดิษฐ์เย็นสบาย เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อที่เหลือใส่ชื่อนักเรียนหมดเลยนะลูก อ่าโอเค อ่ามาดูคะแนนวิธีการคำนวณเขาทำกันยังไง อย่างแรกเลยคะแนนระหว่างภาค เจ็ดสิบ คะแนนครูก็จะเอาจากคะแนนเก็บ สาม ช่องเนี้ยมาบวกกัน วิธีการทำนะลูกก็คือหาผลรวมระหว่างคะแนนระหว่างภาค ก็คือเราก็ไปกดจุดตรงนี้ก่อนลูก ตำแหน่งที่คำอยากให้คำตอบมันมา เสร็จแล้วก็ไปกดตรงสูตร เอฟ เอ็กซ์ นะลูก อ่า เอฟ เอ็กซ์ กด เอฟ เอ็กซ์ แล้วหนูหาคำว่าแทรกฟังก์ชันนะ sum ก็คือ sum sum คือหาผลรวมนะครับ เดี๋ยวก็กดเข้ามา เสร็จแล้วหนูก็ไปกด สิบห้า สิบเอ็ด สิบแปด ก็คือตำแหน่งที่ครูต้องการหาผลรวมก็คือตำแหน่งนี้ กดลากให้มันเป็นสีเขียวนะ มันก็จะขึ้นสังเกตมันจะขึ้น ดี หก จุดล่างจุดบน แล้วก็ เอฟ หก คือครูให้หาผลรวมของตัวนี้ สาม ตัวนี้ กดถูก คำตอบที่ได้ก็คือจะ สี่สิบสี่ อ่า จัดกึ่งกลางได้เลยนะลูก เสร็จแล้วลากลงมา มันก็จะขึ้นสีฟ้าลากลงมา กดค้าง กดตึ๊ก ลากสีฟ้าก่อน แล้วกดย้ำเข้าไป แล้วป้อนอัตโนมัติ สูตรที่ได้มันก็จะขึ้นมา อืม ต่อไปรวมปลายก็คือเอา เจ็ดสิบ บวกด้วย สามสิบ ครูก็ใช้ซัมเหมือนเดิม แล้วก็ลาก สี่สิบสี่ ก็คือใช้ตำแหน่งนะ จี หก กับ เอช หก มาบวกกันนะลูก ซัม กดเครื่องหมายถูก อ่า จัดกึ่งกลาง ลากขึ้นมา กดป้อนอัตโนมัติ อ่า ตอนนี้เราได้สองช่องแล้ว อ่า ต่อไปเป็นสูตรการจัดลำดับนะลูก สูตรการจัดลำดับ เดี๋ยวเราจะจัดลำดับโดยการใช้คำสั่งแรงว่าใครได้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม เดี๋ยวมันจะรันให้เราอัตโนมัติเลยนะ เรากดไปที่ เอฟ เอ็กซ์ เนาะ แล้วพิมพ์ฟังก์ชัน R A N K ตัวนี้ลูก แรง มันจะจุดๆ เรากดไปที่ ห้าเก้า ก็คือ ไอ หก ก่อน พอ ไอ หก เสร็จแล้วปุ๊บ หนูกดที่เครื่องหมายลูกน้ำ ไอ หก ลูกน้ำ พอเสร็จแล้ว หนูกดไปที่ ห้าเก้า อีกครั้ง มันจะขึ้น ไอ หก แล้วหนูก็ลากค้างเลย มันจะเป็นสีแดงๆนะลูก อ้าว หลุด อ่ะ นี่ของครูหลุด ถ้าใครหลุดปุ๊บก็ลากใหม่แค่นั้นเองลูกนี่ แรง ไอ หก ลูกน้ำ แล้วก็ ไอ หก ลากลงมา จนถึง ไอ สิบสาม เสร็จแล้วใส่เครื่องหมาย เขาเรียกว่าเครื่องหมายสตริงตรงนี้ อ่า หน้าตัว i กับหลังตัว i นะลูก นี่ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก อ่า มันจะได้ เจ็ด ขึ้นมา อ่า แล้วเราก็คุมดำ พิมพ์อัตโนมัติ ป้อนอัตโนมัติ จัดกึ่งกลาง อ่า ลูก มาดูวิธีการหาค่าเฉลี่ยใหม่ การหาค่าเฉลี่ยก็คือ หนูก็กดไปที่ตำแหน่งที่หนูต้องการจะทำก่อน แล้วหนูก็ไปหาฟังก์ชัน average อ่า ฟังก์ชัน average ก็คือหนูไปกดก่อนนะ พอหนูกดเสร็จแล้ว หนูก็ไปหา เอฟ เอ็กซ์ ตัวข้างล่างนี่ แล้วก็ไปหา average ตัวนี้ A V E R A G E average เสร็จแล้วหนูก็ไปเลือกช่อง เราจะใช้ช่องรวม ช่องรวมก็คือ ไอ หก ถึง ไอ สิบสาม ไอ หก ถึง ไอ สิบสาม กดถูก มันก็จะได้คำตอบมานะลูก หาค่าเฉลี่ย ต่อไปคะแนนสูงสุด สูงสุดก็คือ max M A X อ่า max เราก็ไปหา M A X max หาค่าสูงสุด เราก็ไปที่เดิมเลย ไอ หก จนถึง ไอ สิบสาม enter นี่มันก็จะมา ต่ำสุด ต่ำสุดก็คือ mean หาคะแนนต่ำสุดก็คือ mean M I N ปุ๊บ M I N min ก็เหมือนเดิมเลยนะลูก ไอ หก จนถึง ไอ สิบสาม ลากมา มันก็จะดูว่าคะแนนไหนต่ำสุดมากสุด เห็นไหม มันจะคำนวณให้อัตโนมัติเลย นับจำนวนนักเรียน นักเรียนมีกี่คน ใช้เขา O U C O U N T เขา แล้วก็ไปช่องรวมเหมือนเดิมนะ กด เห็นไหมมันมีทั้งหมด แปด คน หนูดู หนูดูฟังก์ชันตรงตารางนี้ได้เลยนะนี่ ว่าพิมพ์ยังไง อ่ะ หนูดูฟังก์ชันตรงตารางได้เลยนะว่าพิมพ์ยังไง อ่า โอเค ต่อไปคะแนนสูงสุดอันดับที่สอง อ่ะ จะใช้ large L A R G L A R G E นี่ แล้วหนูก็ไปที่ผลรวมก่อน เอาแค่ สิบสาม พอนะลูก หนูพิมพ์เอาก็ได้ แล้วใช้ลูกน้ำ ลูกน้ำก่อนแล้วใส่ลำดับที่สองเข้าไป เห็นไหมก็คือเป็นการหาคะแนนในช่องนี้ หาอันดับที่สอง กดถูกก็ แปดสิบ เป็นอันดับที่สอง ถูกต้อง ต่ำสุดอันดับที่สอง ใช้ small S M A L L small หนูก็ไปลากเหมือนเดิม ไอ หกถึง ไอ นี้ สิบสาม ลูกน้ำ แล้วก็พิมพ์คำว่า สอง หลักการของมันก็คือหนูต้อง กดจุดที่ตำแหน่งที่หนูจะต้องทำ เสร็จแล้วหนูก็ไปหาสูตรฟังก์ชันมาใส่ แล้วเลือกตำแหน่งช่องรวม แค่นั้นเองครับ มีสามหลักการลูก อ่า ต่อไปเป็นการจัดลำดับ จัดรูปแบบให้มันสวยงามนะ อย่างแรกเลยคือจัดกึ่งกลางตัวหนังสือก่อน คลุมดำทั้งหมดเลย คลุมสีฟ้าทั้งหมดนะ จัดกึ่งกลางตัวเลข ตีเส้น ตีเส้นให้มันเป็นจุดๆ เพราะว่าไอ้ตรงที่เราลากไปเนี่ยมันไม่เป็นจุดๆ ตีเส้นหนูก็กดไปที่ตาราง กดไปที่ลักษณะเส้น อ่า แล้วก็ตีเส้นกลางใหม่ เออ เสร็จแล้วเลือกลักษณะเส้น ตีเส้นล่าง นี่ อ้าว กึ่งกลางหาย เอากึ่งกลางอีกรอบหนึ่งลูก ตีเส้นกลาง นี่ จะได้ประมาณนี้ลูก อ่า ทำเสร็จแล้วต้องจัดรูปแบบให้มันสวยงามด้วยนะ อ่า ใส่ชื่อ อย่าลืมใส่ชื่อนะครับ ข้างบน อย่าลืมนะ ผสานเซลล์ให้เรียบร้อย นี่ จัดกึ่งกลาง วิชา จัดกึ่งกลาง ตรงนี้ตรง test test ต้องหมุนตัวหนังสือด้วยนะลูก หมุนตัวอักษร ไปที่ข้อความแล้วก็หมุนข้อความ เลือก นี่นี่นี่ เลือกเป็นตัวนี้ หมุนขึ้น เลือกหมุนขึ้น อ่า ใครอยากได้คะแนนเยอะๆหนูก็ทำให้ได้นะ นี่เป็นประมาณนี้ลูก แล้วก็ใส่สีตัวหนังสือ เปลี่ยน เปลี่ยนพื้นหลังลูก ไม่ใช่โทษที เปลี่ยนพื้นหลัง นี่ เปลี่ยนพื้นหลัง โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะลูก ยี่สิบ คะแนนเป็นการสอบปลายภาคของเรา อ่า พอเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะ ด้านซ้ายมือสุด กดกากบาทถอยหลัง อ่า กดถอยหลัง อ่า พอเสร็จแล้วเราเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งว่างานเรามาไหม กดเหมือนเดิมเลย ว่างานที่เราทำเนี่ยมันมาไหม นี่เห็นไหมครับ มาหมดเลยลูก อืม ไม่ได้ให้พิมพ์ตามนะ อ่า ให้คำนวณอย่างเดียวนะลูก เสร็จแล้วก็กดคำว่าส่งงาน ส่งงาน ส่ง อ่า โอเคนะครับ อ่าเป็นนั้นว่า ใบงานสุดท้ายของเราเป็นการสอบปลายภาคจะเรียนเรื่องฟังก์ชัน สรุปเลยนะก็คือเราก็ต้อง อ่าสรุปก็คือ เราต้อง กดไปที่ ตำแหน่งที่เราจะทำก่อน เสร็จแล้วก็ไปเลือกฟังก์ชันตามที่ครูแนบมานี้ แล้วก็ไปลากที่ช่องรวม กด enter มันก็จะได้คำตอบมา โอเคนะครับนักเรียนก็ลองหัดทำกันดูนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ